เจ๊เราโดนล็อกเป้าเจ๊เราโดนล็อกเป้า
ไม่ได้ยิงโดนพี่
อยู่ในละมันอยู่ในบ้านพี่
โอ้ ไม่ พี่จะผมจะวนก่อนหนึ่งรอบครับพี่
ไม่มีคน
ผมจะเช็คก่อนว่ามีคนไหม
หรือว่ามี มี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 ไปยิงอ่ะ
ไม่มีคนพี่ฮออะไรยังอยู่พี่
ไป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 
Let's go let's go let's go เปิดห้องนิรภัยเปิดห้องนิรภัย
ไม่หนีแน่
วิ
ได้โดนปะ
วิวิ
เฮ้ยได้เครื่องซ่อม
ล็อกเป้าล็อกเป้าใส่
ไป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 พลทหาร ขึ้นฮอขึ้นฮอขึ้นฮอ
ไปไป
ศัตรูไม่มีไปโอ้ย Little Bird ด้วยโอ้โหสบาย
แล้วผมด้านล่างนะ
ได้
เปิดประเด็นก่อนเลยดีกว่า
ลงก่อนได้ลง
เปิดประเด็นไปเปิดประเด็นไป
ประเด็นนี้ก่อนเลยดีกว่า
เออมีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนด้านล่าง
มีคนมีคน น็อก
เอามันเอามันเอามัน
เจ็บ
เออสวย
น็อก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 
สวยมาก
หนึ่ง
โดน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 นะ
โดดตัว เอ้ยโดดล่ม
พี่ยัง
ด้านนอกด้านนอกเจ๊ด้านนอก
ล็อกอยู่
สวย
ล้ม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 
ผ่านแล้วด้านนอกยิงมา
เจ๊ยิงมันดิ
พี่แป๊บนึงหนูล็อกเป้าแป๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊ยิงมันมันเปิดสโมองแล้วเจ๊
พี่
หลังมาว่ะ ไม่รู้คนหรือบอท
ฮัลโหล
แกในตึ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 ก
โอ้ยผมโดนล็อกผมโดนล็อกผมโดนล็อก
พี่มีคนล็อกเป้า
แกพี่เคยตึกแบบ
เจ๊เราต้องเราต้องเราต้องลบก่อนนะ
โอเค
ซ่อมก่อนซ่อมอยู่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 
แป๊บนึง
เจ๊เครื่องบินซ่อมเสร็จแล้ว
หมด
ผมรู้
แต่ไปพี่
ไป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 
โอ้เกือบน็อก
ไอ้ตรงข้างนอกนี่มันตายยัง
หมดแล้วพี่
ไปแล้วเนี่ย
สวย
เที่ยวเที่ยว
เจ๊ยิงมัน
มันฟ้า
เนี่ยเนี่ยมุมเนี่ยเจ๊ยิงยิงยิง
อยู่ข้างในพี่ ไหนวะ
ที่กำแพงไงชุดชุดดับเพลิงสีเหลืองนะเห็นไหม
ต้องจอดนะพี่ต้องจอดนะพี่หนูไม่มีปืนนะพี่
โอ้อะไรครับเนี่ยคนปืน สวย
อ้าว
มีอ๋อมีโดรนช่วยมีโดรนมาช่วยแล้วโอมปล่อยโดรนมาช่วยแล้ว
โอ้
โอ้จบแล้ว
เลยโอ้
ฮัลโหล
ตายตายตายได้ลงไปแท็กได้ไปแท็ก
ทุกคนมากู้ซากมากู้ซากแล้ว ไป
รู้จักไหมฮอฮอรบอ่ะ
เออแมงปอล้อขึ้นเป็นไงล่ะ เนี่ยปฏิบัติการแบ็คฮอกดาว
อื้อหือแม่งยิงโคตรโหดอ่ะ โหอย่างชอบเลยว่ะ
อะไรตีรู้เหรอ
เออ
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถมาเมียว
มีรถโอเคเจ๊
รถเนินเขาแทงน้ำ
รถที่แทงน้ำเจ๊
ว้าวมันจอด
ยิงโยยิงโยพี่
ยิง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 ผมจะล่อนโฉบให้ผมจะโฉบให้ผมจะโฉบให้แนวต่ำ
เออแล้ว
มีคนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีมีมี
เราโดนล็อกเป้าเราโดนล็อกเป้า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอ้ เครื่องบินเยอะอยู่ไหนไหนเครื่องบินพี่
เจ๊เราโดนล็อกเป้าเจ๊เราโดนล็อกเป้า
ไม่ได้ยิงโดนพี่
อยู่ในละมันอยู่ในบ้านพี่
โอ้ ไม่
โอ้กระบะยางยาง
โอ้รถจะแตกแล้วมันวิ่งไปแล้วมันล็อกไว้
กระบะยางพี่
ไม่ได้ไม่ได้ผมโดนยิง
ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ข้าบาดเจ็บช่วยด้วยทุกคนข้าบาดเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วยเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้นักบินถูกยิงเอาร่างข้าไปฟื้นเดี๋ยวนี้
เออ เออ
เออโอมจัดการโอมโดน
เอาดิเอาเอาดิเอาดิเอา
กระสุนหมด
โอ้โดนหมดโอ้ตายแล้ว ฮัลโหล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 ทราบแล้วกำลังเสริมกำลังไป ข้ากลับมาแล้ว
พี่เอาผมมีของดีให้พี่
จัดไปเจ๊ลงไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ย Little Bird สวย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 เลย จบ
เอ้ยลงเกี่ยวผมขี่
เจ๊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 อาวุธไหมอาวุธอาวุธอาวุธ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊เอาปืนไป
ไม่เป็นไรพี่
เอาปืนไปเจ๊ปืนไปผมจะขี่แล้ว ผมขี่ให้
ไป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 
ไปไม่พี่เอาลงพี่พี่อย่ายิงพี่
ตกลงใครขี่
เอาแล้วปืนตั้งเยอะไม่มีใครเอา
ยิงใส่รูอะ
มีสิบมีสิบเอ็ดนัดพออยู่
จักบินได้พี่
อาร์ พี จี
ไป
เฮ้ยยังไงยังอยู่ยังอยู่วะมันมีคนอยู่
ยังอยู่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 เปิดระบบศาสตร์ไม่ยั้ง
ไอ้มอ โอ้ยเหี้ย มาพร้อมแล้ว
โอ้โห โอ
ตัวเดียว โอม้โอมจะต่อยบ้านโอมต่อยบ้านโอมต่อยบ้านเออต่อยบ้าน
อะไรครับเนี่ย
กูตุยอีกแล้วกูตุยอีกแล้ว
ทำไม ทำไมมือโอ้พลขับเราต้องหน่อยจังเลยครับ
ตัวเดียว ตัวเดียว กำลังขึ้นมาตัวหนึ่งโอมกำลังขึ้นมาโอ้หลังมาโอ้จบแล้ว
โอ้จบแล้ว โอเค
ผมต้องเอาฮอไปหลบอ่ะ
โอเค
ผมขึ้นฮอไม่ได้
มีคนลงมีคนลงมีคนลง
ขึ้นฮอไม่ได้
ไหน
ฮัลโหล
ผมขึ้นฮอไม่ได้ครับ
เคลียร์หรือยังเคลียร์หรือยังด้านในเคลียร์หรือยัง
น็อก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 ยังน็อกอยู่นะยังน็อกเลย
โอเค เราจะเปิดห้องนิรภัยกันก่อนนะ เช็คพื้นที่รอบๆ
ในสวีเดด้าไม่มีรถขี่
มีฮอลำเดียวอะ บริเวณเนี้ย
มีอะไรไหม เย้ปืนปังปัง
เอทีโฟ
เสียงเหมือนมันมาแล้วอะ
เจ๊ เจ๊เจ๊อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อาวุธอยู่นี่
เสียงเหมือนมันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
I got supplies.
กระสุนไป
โอเค
เย้กระสุนไป
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
ไป
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
กระสุนไปกระสุนไป
โอเค
I got supplies.
มือปืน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  สตาร์ทเครื่องแล้ว
ผมมี
หมุนอีกหน่อยหมุนอีกหน่อย
เราจะโฉบตาม เราจะโฉบตาม
เอ้า
ชักชัก
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ชักไม่โดน
นี่โดดลงตายเฉย
ยิงไม่ได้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 
เราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ สวยงามมาก
เอาแล้วอีกตัว
สวยงามมาก
หมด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 
หมดแล้วหมดแล้ว
เราจะรับศพทหาร
พี่เบี่ยวพี่ดีต่ำผมโดดลงไปตายเหี้ย
เราโดนล็อกเราโดนล็อกเราโดนล็อกเจ๊ มิดซ้ายปาดหลังเราไปเจ๊
ไหนวะ
ไอ้ ปืนหมดแล้ว
บ้านหลังไหนบ้านหลังไหน
มาแล้วหมูป่าเรียกมา
อมอมดีตัวลงไปอมดีตัวลงไป
ผมเก็บปืน
โอเค เจ๊เจ๊รถด้านล่างรถด้านล่างยานพาหนะด้านล่าง
เออเหมือนมัน
ไหนวะ
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือไม่ที่โรงเรียนที่โรงเรียน
อุ้ยพี่โดนแล้วพี่เราต้องปล่อยสละเครื่อง
ไม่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 เราจะไม่สละเครื่องนี่อ้อไม่
เย้ย
เราไม่สละเครื่องด่วน
ตายในหน้าที่อะ
ตัวสละชีวิต
ไม่นะ กำลังเสริมผมมาแล้ว ขากลับมาแล้ว
ข้างในหอประชุมใช่ป่ะโอม
โอเค
ไม่ไม่ไม่ข้างในห้องนิรภัยอ่ะ
let's go โอ้ลำนี้ด้วยพี่บินยากสัสๆ
นี่ค่อยๆเข้ามาแล้วโอม
โอ้โห
บอกไว้ลำนี้โอกาสตกสูงมากพี่
เอาไง
แต่ก็ต้องเอาพี่ ผมเป็นมือโปรพี่ผมสามารถขับขี่ได้หลายยี่ห้อ
ไอ้มีคนมีคนเกิดพี่มีคนเกิด
Watch out!
เฮ้ยมีคนมีคน
มีคนเกิด
Watch out!
โอเคโอเคโอเค พี่ไอ้ผมจะปักหัวให้พี่ยิง
พี่หนูยิงไม่ได้พี่หนูยิงไม่ได้พี่
เพื่อนมันยังอยู่มันยังอยู่
โอ้ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ ไม่มีมุมเลยไม่มีมุมผ่านเลย
ล็อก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 ไปหนึ่ง
เออมันไม่ได้อยู่เออ
เออป่าดท้ายแล้วป่าดท้ายแล้วป่าดท้ายแล้ว สวยครับพี่
หมดแล้วต้องลงลงแล้วนะ
เจยิงกดจริงเจยิงกดเจยิงกดเออ
หมดดิ
โอ้ลอยลำยิงเจยิงกดเข้าไปในบ้าน
ยังยังยัง หมดเออ
โอ้
เฮียน่าสงสาร
ซ้ายนั่นใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงฮอ
อ๋อฮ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 อ
Marked a location.
ยิงไม่ได้นะ
เออเออเออเอามัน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 
โดนแล้ว
เอามันเจยิงมัน
พี่แป๊บนึงพี่มันโดดแล้วพี่
เออเออ
เหี้ยมันขี่หอชนได้วิ่ง
ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
มันคือการบล็อก
สี่หอ
กันหรอก
เออ
เอ้ย
ยังไงเจอแล้ว คน
Watch out!
โอเค ไม่สละยาน ดีตัว พี่ไอดีตัว โอ้ my god
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ชุบได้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 
โดนอีกแล้วไอ้ตายเถอะ
พังไหม
มันมา
เฮ้ยมันเล็ง
โอเค
แตกไปดิ
หูยเหี้ย
วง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 
เฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยผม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 รู้ละ บินไปแล้ว
ปล่อยโดนไปแล้ว
ผมส่งบินไปแล้ว
ฝูงบินมาแล้ว
ตรงไหนนะมาร์กนี่
มันอยู่ไหนวะ
Watch out!
ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อน นี้
Watch out!
ถล่มมัน แนวนี้
Watch out!
แนวนี้แนวนี้
น็อกไปแล้วพี่ ไม่รู้ ไปต่อ
เหลือตัวเดียวหลังหิน
ที่รถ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 เอ
ไม่
หลัง
อ สุดยอดนะ
มันจะลงในโซนเลย
จีนัดเดียวบอกเลยนัดเดียว